สบายดี สบายดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามสวยทุกคน ตอนนี้มาถ่ายคลิปอยู่หลังบ้าน ช่วงนี้กะบ่ได้ฮ้อนหลาย บ่ได้ฮ้อนแฮง จักจั่นกะบ่ค่อยมีแล้วเนาะ มีเหลือแต่ยุงหั้นละทุกคน อย่างน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะ กะมีแด่บ่มีแด่ กัดแด่บ่กัดแด่ไปซั่นละทุกคน สิถ่ายอยู่ในเฮือนพัดหลานไห้หั้นนะ ช่วงนี้เป็นช่วงสวยๆ หลานก็อยากนอนเนาะ น้องลี่ก็เลยตัดปัญหาโดยการมานั่งถ่ายคลิปอยู่หลังบ้านพี้ละ เรื่องราวของคลิปนี้ FC ได้ส่งมาให้ หากะส่งนี่แหละทุกคน หากะส่งมาให้เนาะ FC กะส่งเกี่ยวกับเรื่องไฮ่นาตากล้านี่ล่ะมาให้เบิ่ง เพื่อสิได้เอามาปรับใช้อยู่ทางฝั่งลาวเฮา เพราะว่าช่วงนี้ ปีนี้ ช่วงนี้ของปีนี้ ครอบครัวของน้องลี่เฮ็ดนา เป็นการเฮ็ดนาครั้งแรกในรอบ 10 ปีทุกคน ครั้งแรกของน้องลี่ แต่ว่าบ่แม่นครั้งแรกของพ่อแม่เนาะ เฮาได้เซาเฮ็ดนามา 10 ปีแล้วทุกคน หากะสิกลับมาเฮ็ดอีกปี 2024 นี้ล่ะ เนื่องจากว่าให้เขาเจ้าเฮ็ดหั้นนะ ค่อนข้างแบบปั่น บ่ได้ปั่นครึ่งหั้นนะทุกคนเนาะ เฮาก็เลยครอบครัวของน้องลี่ อ้ายเอื้อยน้องแต่ละคนรู้สึกว่ามันบ่แฟร์ ปีนี้ก็เลยพากันร่วมแฮงร่วมใจกันไปเฮ็ดนำกันเลยเนาะ คลิปนี้ทุกคนเพิ่นพามาเบิ่งรถฉีดยาทุกคน แล้วก็ตัดใบข้าวเนาะ น้องลี่ก็เลยงงว่าเป็นหยัง อันอยู่ทางฝั่งไทยหั้นเพิ่นต้องตัดใบข้าวทุกคน ตัดเพื่ออีหยังเนาะ คอมเมนต์บอกกันได้ ถ้า PFC ผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นนะ เพราะว่าน้องลี่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ที่แบบเห็นชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดกันนะ บ่เคยเห็นผู้ใดแบบตัดใบข้าวเลยเด้ทุกคนเนาะ คือจั่งดำ สมมุติดำ ดำแล้วแล้วก็แล้ว คอยเบิ่งน้ำเบิ่งอันนั้นมัน ถ้าหว่านก็คือกัน หว่านแล้วแล้วก็แล้วเลยจนปะพองมันใหญ่พุ้นล่ะทุกคน บ่เคยเห็นผู้ใดมาตัดใบข้าว เฉพาะเขตที่น้องลี่อยู่ได้นะทุกคนเนาะ น้องลี่บ่การันตีว่าทั่วประเทศลาวเด้อเนาะ เฉพาะบ้านของน้องลี่ว่าซั่นซะเนาะ และคลิปนี้น้องลี่ก็ต้องขอขอบคุณ ขอขอบใจคลิปต้นฉบับจากช่องเจมส์สายซิว ส่วนคลิปต้นฉบับน้องลี่สิฝากไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เด้อทุกคนเด้อ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนี้กัน สิเป็นจั่งใด
มามีติดไม้ติดมืออีก ขอบคุณครับ
มาคนเดียวเหรอ
นั่งตรงนี้ <laughs> ง่าย
อ๋อ อยู่ในรถ ไม่ร้อนเหรอ
มาเบิ่งกันทุกคน สิเป็นจั่งใด โอ้ ตัดไปทีเดียวหลายๆ หลายๆ ต้นเลยทุกคน 12 ใบ
ใบตัด
โอ้ โอ้ ตัดปลายมันออก
ไปแล้วครับ
โอ้ ไปแล้วทุกคน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้พามาชมรถตัดยอดข้าวกันหน่อยครับ ค่ายของเพชรตีมิตร วันนี้เราอยู่กับทีมงานของพี่สานิตครับอู่รุ่นเจริญการช่างครับ ขับโดยแม็กคันเร่งจมครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับ โอ้ ขอดันมาอย่างเดียวเลยครับ
เพิ่นบอกว่ารายได้ดีแฮงว่าซั่นทุกคน
เดี๋ยวพาไปชมกันหน่อย ก็จะตัด ยอดข้าวกับยอดหญ้าไปในตัวนะครับ
ตัดถังข้าวตัดถังหญ้าไปนำกันเลย โอ้ อยู่พี่บ่เคยเห็นผู้ใดตัดเลยทุกคน อย่างหนึ่งก็คือบ่มีรถแบบนี้ ถ้าสิตัดก็คือสิได้จักตัดหญ้า
เอามาเจอกับเจมส์สายชิวกันหน่อย
โอ
โอ้เขาดัน
้
จมมิดคันเร่งเลย เอาเร่งหน่อยเร่งหน่อย นี่ น่าจะรอบที่3แล้วเนี่ย อันนี้เป็น3สูบ เทอร์โบ ของค่ายเพชรตีมิตร อันนี้เป็น2ระบบครับ ฉีดยากับตัดใบครับ
โอ้ คันนี้ได้สองระบบฉีดยาก็ได้ตัดใบก็ได้ทุกคน
12 ใบตัด
12ใบตัด
เอามาให้ชมกันครับ อยู่ที่ อยุธยาครับ อำเภอบางไทร
อยุธยา
รถฉีดยาตัดใบข้าวก็ มีน่าจะมีหลายอู่ครับ 5-6 อู่ครับตอนนี้
โอ้ มีหลายอู่
ไปแล้วครับ
โอ้ คันบักใหญ่ๆทุกคน แล้วเข้าตัวที่เพิ่นเหยียบไปหันมันสิตายเลยว่ะทุกคน หรือว่ามันสิฟื้นคืนมาอีก ทั้งฉีดยาแล้วก็ ตัดใบไป ในตัวคันเดียวเลย ถ้าหากผู้ใดที่เบิ่งคลิปน้องลีแล้วใช้หูฟังในการเบิ่งคลิปแล้วก็สิได้ยินเสียงลมดีกว่าการใช้อันอื่นเนาะทุกคนเนาะน้องลีก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่านั่งอยู่นี่หันลมแฮงอีหลีทุกคนราคาคือสิแอบแรงอยู่เนาะทุกคนเนาะเบิ่งจากการใช้งาน ถ้าผู้ใดที่ใช้แล้วซื้อแล้วเอาไปรับจ้างในการตัดหันคือสิคุ้มค่าแต่ว่าถ้าสิเอามาใช้ภายในครอบครัวคือจากน้องลี่นี่คือสิยังบ่คุ้มค่าปานใดเนาะทุกคนเนาะเบิ่งไว้นาอยู่ไทยหันส่วนหลายสิเป็นนาทุ่งใหญ่ๆเนาะทุกคนเนาะนาบ้านน้องลี่บ่ได้ทุ่งน้อยๆทุ่งใหญ่แต่ว่าขั้นนั่นน่ะทุกคนบ่ได้ปล่อยให้มันเป็นโล่งเลยขั้นคะนาหั่นน่ะโอ้ไหวแท้เดี๋ยวนี้ทุกคนบ่ฮอดมือกันแล้วประหยัดแรงงานคนไปได้หลายคนก็สบายอีกตากแดดอยู่แต่ว่าสบายสบายที่เราบ่ได้ย่างน้ำมันเนาะ
ลักษณะการกินครับ
โอ้
อ๋อจะกินโค้งอย่างเงี้ยครับเขากินโค้งได้ครับ
ตัดไปแถวใหญ่ๆบาทเดียวเลยเนาะ
เดี๋ยวไปดูหน้าเหลี่ยมของเขาครับดูรอยนะครับที่เขาตัดแล้วครับเห็นไหมครับมีรอยเส้นไหมมีรอยเหยียบรอยล้อไหมก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนกลัวนะครับเขากลัวกัน
ฝากด้วยครับกับรถตัดใบนะครับ ระบบยอยนะครับ รุ่นแดกนะครับ 13 ใบน้ำหนัก 900 กิโลนะครับฝากด้วยครับมีทั้งหมด 24
ตัวนี้เป็นยันมา24แรงครับใช้ระบบไฮดรอลิกแค่ยกกลางปีกชุดใบตัดนะครับเป็นยอยครับเป็นยอยสั่งเป็นยอยเอาหลักการในการคล้ายโรตารี่ครับ
โอ
ดูการปาดนะครั้บ
แล้วไว
การปาด
ขนาดเลยเนาะ
เหยียบไม่เหยียบก็ดูนะครับ
ให้ดูรอยกันชัดๆ
ตัวนี้ตัดกี่รอบแล้ว ไม่เห็นมีรอย เกือบสุดแล้ว
ดูรอย ดูรอยที่ต้องเดินมาเยอะหน่อยจะเห็นรอย
ก็นี่จะเป็นร่องรอยครับนี่
ลบร่องมาเลยนะ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ช่วงที่มีรอยเลี้ยวนะครับ 13 ไดหน้าก็ราวๆ 8 เมตรนะครับนี่
โอ้
เบิ่ง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แทบจะไม่ได้เหยียบนะครับ แต่มันเป็นรอยแหวกนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สเปคเครื่องยนต์ยันม่า 24 แรงครับ เทอร์โบครับ เทอร์โบก็ทางร้านยัดให้ครับ ใบแท็กก็จะแคบกว่ารถฉีด แคบกว่ามาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าน้ำหนักตัวรถมันเบา ไม่จำเป็นต้องกว้างมาก เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การจมแทบไม่มีครับ เพราะว่าตัวรถเบา เน้นเบา เน้นคล่องตัว แล้วก็ราคาก็ 490,000 นะครับ
โอ้
ก็รีวิวให้เป็นทางเลือกครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรครับ ใครบอกว่ามันสิ้นเปลือง มันลงทุนเยอะ ทำนาลงทุนเยอะ อย่าลืมว่ารถตีดิน รถทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าขึ้นกับว่าแรงงานคนน่ะ แพงกว่า ไม่รู้ว่าเท่าตัวหรือยังไงไม่รู้ครับ อย่าลืมว่าถ้าจ้างคนหนึ่ง ไหนจะค่ากินค่าอยู่ค่าเลี้ยงดู แล้วก็งานนี่จะออกได้มาเยอะไหม คน แรงงานคน อันนี้ก็ง่ายๆว่าโทรสั่งแปลงนาอยู่นี่เรียบร้อยครับ เขามาจัดการเรียบร้อย รอโอนตังจ่ายเงินครับ
เป็นจั่งใดกันแด่ PFC หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ คลิปวิดีโอแรกที่น้องลี่ให้เบิ่งจะเป็นคลิปที่มีใบตัดกับพ่นยาในตัวเดียวกัน วิดีโอที่สองจะเป็นแค่ใบตัดทุกคน แค่ตัด 400,000 กว่าบาททุกคน 400,000 กว่าบาท ณ ตอนนี้ก็จะประมาณ 300 กว่าล้านกีบนี่แหละทุกคน ถ้าผู้ใดที่เฮ็ดนาขายกะโอเค น่าจะเป็นตาลงทุนซื้ออยู่เนาะทุกคนเนาะ หรือว่าถ้าเขตใดที่เฮ็ดนาขายข้าวหั้นนะ เป็นตาลงทุนซื้อมาฮับจ้างเนาะ แต่ว่าถ้าซื้อมาแถวเขตบ้านน้องลี่นี่บอกเลยบ่ได้เฮ็ดแน่นอนทุกคน เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นนาแปลงเล็ก เพิ่นมักคั่นคะนาเฮ็ดให้มันเป็นท่ง เป็น สิว่าจั่งใด๋วะ มันเป็น อันเล็กๆค่ะทุกคน มันบ่ได้แบบ 4 ไร่แบบ 4 ไร่เลยกว้างเลย คือนาน้องลี่บ่ได้ทุกคน นาน้องลี่หั้นเป็นนาสองคนกับนาแม่ป้า ที่หมดหมู่บ้านมีนาท่งใหญ่ก็สิมีแต่ของน้องลี่กับของแม่ป้าหั้นละ ที่แบบใหญ่หลายบ่ได้คั่นหั้นนะทุกคน เวลาคนมาจ้างเขาเจ้าก็บ่ค่อยอยากมาทุกคน เพราะว่าเขาเจ้าว่ามันนานแล้วว่าซั่นเนาะ แต่มันเหมาะแก่การใช้รถแบบนี้ทุกคนเนาะ และถ้าสมมุติเฮาอยากเฮ็ดนาแต่ว่าบ่มีเวลาทุกคน การใช้รถแบบนี้ก็เหมาะเจาะเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสมมุติถ้าคือจั่งอยู่ไทย ถ้าสมมุติเฮาอยากเฮ็ดนา แต่ว่าเฮาบ่มีเวลา เฮาอยากให้เขาเจ้ามาเฮ็ด เฮามีนานะเนาะ เฮาก็แค่โทรไปทุกคน คือจั่งในคลิปเพิ่นบอก เฮาแค่โทรบอกกิ้งเดียวเพิ่นก็มาเฮ็ดให้เสียทุกคน อยู่ทางฝั่งไทยค่อนข้างสะดวกสบายหลาย ทางฝั่งลาวเฮานี่ยังคง ถ้าแบบเฮามีนา แต่ว่าเฮาบ่อยากเฮ็ดนี่ต้องได้ให้เขาเจ้าเฮ็ดเลยเนาะ ถ้าสมมุติมีเงินอยากจ้างเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ไหวทุกคน เพราะว่าเฮาต้องได้จ้างค่ากิน ค่าอยู่ ค่าทุกอย่างเนาะ ยังคงแบบบ่คุ้มค่ากับการจ้างทุกคนเนาะ สิประมาณนั้นล่ะทุกคนเนาะ ได้เห็นแล้วก็ โอ้ สมพอเนาะ อยู่ไทยเพิ่นเฮ็ดนาขายข้าวได้ซี้นะ แต่ว่าทางฝั่งลาวเฮาก็มีคือกันทุกคน เฮ็ดนาขายข้าว ส่วนหลายจะเป็นทางภาคใต้ที่เพิ่นมักเฮ็ดนาขายข้าวเนาะ อยู่แถวเขตน้องลี่อยู่นี้ส่วนหลายจะเฮ็ดพอกุ้มกินกุ้มอยู่เท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าปีหนึ่งเฮ็ดนาได้แต่เทื่อเดียว บ่ได้เฮ็ดนาแซงได้ทุกคนเนาะ ประมาณนี้แหละ ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็สุดยอดหลายทุกคน แต่ว่าราคาก็แอบแรงอยู่เนาะ และ PFC ผู้ใดที่เคยเฮ็ดเคยใช้งานแด่เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าทุกคน น้องลี่มีเวลาน้องลี่สิไปอัปเดตนาที่เละดำแล้วให้ PFC เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าล่าสุดพ่อน้องลี่จาว่าสิได้ไถถิ่มทุกคน สาเหตุเกิดจากอีหยัง เดี๋ยวน้องลี่สิพาไปเบิ่งในคลิปต่อไปเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี สวัสดีเด้อ